สวัสดีค่ะ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ โอเค คลิปนี้เป็น random นะคะ ข้อความถึงคุณเดือนนี้นะไพ่ มีอะไรจะบอกถึงคุณบ้างนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ในช่วงเดือนนั้นๆนะ แม่หมอจะทำคลิปนี้แค่เดือนละครั้งนะคะ ลองดูไพ่มีอะไรจะบอกคุณบ้างนะคะ ข้อความถึงคุณเดือนนี้สามใบนะ ไพ่มีอะไรบอกบ้าง ขอแค่สามใบ ใบแรก The Fool นะคะ โอเค ให้บอกว่าออกไปใช้ชีวิตนะคะ ให้ให้อิสระ กับตัวเองบ้าง ให้บอกมา ออกไปใช้ชีวิตคือออกไปเที่ยว ออกไปให้ ให้เวลาตัวเองที่เป็นอิสระที่ทำอะไร อืม นอกกรอบที่ตัวเองวางไว้บ้างนะคะ <coughs> ให้ชีวิตได้เจอ อืม สีสันใหม่ๆ ลองสิ่งที่ตนเองยังไม่เคยทำใหม่ๆดูนะคะ แล้วก็ จะรู้สึกสนุกสนานและมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ปลดปล่อยเสียงหัวเราะออกมาให้เต็มที่ ใบที่สองค่ะ โอเค The Judgment เอ้ย ไม่ใช่ The Justice แม่หมอขอโทษค่ะพูดผิดจุด โอเค ไพ่อยากบอกว่า ให้ความยุติธรรม กับ ตัวเองบ้างนะคะ อืม อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป แล้วก็อย่าโทษตัวเองนะ มันไม่แปลกอะไรเลยที่ อืม บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเองบ้าง ในกับบางเรื่องนะคะ มาค่ะ ไปที่สาม หนึ่งถ้วยค่ะ อืม ยอมให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ยอมรับความสุขนั้น การให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ในเรื่องที่ไพ่อยากบอกนะคะ ข้อความเดือนนี้ มอบความสุขให้ตัวเองนะคะ บ้างนะ เพื่อ เพื่อความยุติธรรม ที่ตนเองควรได้นะคะ อืม ความ ความสุข ความสุขที่ อืม คุณควรได้รับ เปิดรับมันนะคะ เปิดรับความสุขนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่บอกมาว่าเปิดรับความสุขที่คุณ สมควรได้มัน แล้วก็ยอมรับมันนะคะ ความสุข ความน่ายินดี การเฉลิมฉลอง นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ